วัสดีค่ะไทยนิยมคามสวยแม่สวยสกลนครนะคะ ตอนนี้คุณแม่อยู่ในงานพิธีหล่อพระนะคะ3รูปนะคะ แล้วคุณแม่ก็ได้มอบทองคำนะคะ ของคุณแม่ศรีสมร146นะคะ คุณแม่ไก่นะคะ คุณแม่หลังนะคะ คุณแม่แต๋วแล้วก็ทีมงานบาสลบเรียบร้อย อันนี้คือทองแท่งนะคะ ที่เราจะเอาไปหล่อพระนะคะ แท่งเล็กนะคะคือแท่งละ500นะคะ แท่งใหญ่คือแท่งละ 1,000 นะคะ ซึ่งคุณแม่ก็ได้จัดให้คุณแม่ศรีสมร2แท่งนะคะ ลูกไก่1แท่ง คุณแม่หลัง1แท่ง แม่แต๋ว1แท่งค่ะ แท่งนี้เป็นชมรมบายสโลป5,000 แล้วก็มีแท่งละ10,000ด้วยนะคะ แท่งละ10,000นะคะ แท่งละ10,000อันนี้คือวิธีการหล่อพระนะคะ พระพุทธสามพระองค์ท่านนะคะกำลังก่อไฟนะคะ ทองแท่งทั้งหมดนี้เลยนะคะ ทองแท่งทั้งหมดนี้เลย ทองเหลืองแท่งเพื่อหล่อพระพุทธเจ้าสามพระองค์นะคะ เทพเจ้าไตกง ไตฮงทรงกงโจซื้อนะคะ นี่ค่ะ ก็คุณแม่ได้เป็นสะพานบุญให้นะคะ ของคุณแม่ศรีสมร2แท่งนะคะ คุณลูกไก่1แท่งนะคะ คุณแม่หลัง1แท่งแม่แต๋ว1แท่งนะคะ แท่งทองนะคะ แท่งละ500อันนี้แท่งละ1,000นะคะ อันนี้แท่งละ5,000ค่ะ5,000ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นพิธีหล่อพระนะคะกำลังเริ่มพิธีนะคะกำลังจัดพิธีหล่อพระนะคะ เอาบุญฝาก FC สายบุญค่ะท่านก็มอบของดีนะคะ ให้เราชาวที่มาทำบุญ
เขาไปเอามา
ค่ะได้ค่ะ
เดี๋ยวผมถ่ายเองนะ
ไม่เป็นไรค่ะ
ได้แล้วค่ะ เจ็ดคนครับตาม
ขออีกสักอันหน่อยค่ะฝาก FC หลวงพ่อหยิบ สาธุเข้าไปเอาไปบอกให้พ่อไปเอาหน่อย ไปบอกพ่อไปเอาผ้าเร็วๆไปฝาก FC หลวงพ่อเดินไปบอกให้พ่อ
แม่ไปเอาให้พ่อไหม
ไปบอกให้พ่อไปเอาเร็ว
สวยเธอมีผ้าฝ้ายแบบนี้ไหมอยู่บ้าน
มีค่ะเม็ดละ200ค่ะ สั่งมางาน
สีนี้เลยเหรอ
ไม้นี้เลยค่ะ ไม้นี้ค่ะ
ขาวแบบนี้ไม่มีเหรอ
สั่งมางานนี้โดยเฉพาะเลยค่ะ
ยายนี่ นี่ละ200นี่นะนี่สวย เอาไหม
นี่ไม้เดียวกัน
สวยนานะนี่เออ
ไม่นี่อย่างนี้ฝ้ายที่ไอ้ไม้ขี้ฝ้าย
เอาไป
ไปขอพระเร็วๆไปเอาเร็วๆไปเอามาฝาก FC ไป
มันชุดหนึ่งกี่เม็ดเธอ
เร็วๆ ไปเร็วไปเร็วๆนู่นนู่นเข้าไปเข้าไปเลย
ได้หรือยังได้หรือยัง
ไปเร็วๆเข้าไปเข้าไป เข้าไปเร็วๆเข้าไป
ไปเอาไปเอา เนี่ย ไอชุดหนึ่งนะมันใช้กี่เม็ด แต่ร้านเธอไม่เปิดใช่ไหมเดี๋ยวนี้
บอกพ่อพาพ่อเข้าไป บอกให้พ่อไปเอาพ่อกลัวไม่พ่อนะ
มันปิดร้านใช่ไหมสวยเธอปิดร้านใช่ไหมเดี๋ยวนี้
เขาเปิดแล้วค่ะ
ไม่ไปขายนะ ไม่พี่จะพาเจ๊เข้าไปซื้อนี่
เอาบุญมาฝากท่านนะคะ
เจ๊หลีกจังหน่อย
ผ้าฝ้ายที่คุณแม่ขายนะคะ สวยๆนะคะ ตัดจิรดาเห็นไหมตัดจิรดามาแล้วสวยมากเนาะ มีขายนะคะที่บ้านผ้าฝ้ายไม้นี่มีขายนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะ
ไปไหนอีกแม่
สวัสดีค่ะ